มาออกแล้ว คาราลี เพชรคุณกายเป็นตัวนำ คู่กับ ดาวินชี เหลืองลาวันเป็นตัวที่สาม ซาบนีที่สี่โชแปงที่ห้าต่อไปเป็นเลดวาย ที่โคบายสามดาวินชีเป็นตัวนำ คู่กับเพชรคุณการ เหลืองลาวันเป็นตัวที่สามซับมณีที่สี่เลดวายที่ห้า ต่อไปเป็นโชแปงและเวลคัมสปีด ที่โค้งบ่าย สองทางตรง ดาวินชีเป็นตัวนำ นี่ดาวินชีเป็นตัวนำเหลืองลาวันที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำ เลดวายที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำเลดวายที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำ เวลเข้าสปีดเล่าแล้วทางในก็มาเป็นตัวที่สองพร้อมเลดวาย มาออกแล้ว คาราลี เพชรคุณกายเป็นตัวนำ คู่กับ ดาวินชี เหลืองลาวันเป็นตัวที่สาม ซาบนีที่สี่โชแปงที่ห้าต่อไปเป็นเลดวาย ที่โคบายสามดาวินชีเป็นตัวนำ คู่กับเพชรคุณการ เหลืองลาวันเป็นตัวที่สามซับมณีที่สี่เลดวายที่ห้า ต่อไปเป็นโชแปงและเวลคัมสปีด ที่โค้งบ่าย สองทางตรง ดาวินชีเป็นตัวนำ นี่ดาวินชีเป็นตัวนำเหลืองลาวันที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำ เลดวายที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำเลดวายที่สอง นี่ดาวินชีเป็นตัวนำ เวลเข้าสปีดเล่าแล้วทางในก็มาเป็นตัวที่สองพร้อมเลดวาย